คุณผู้ชมคะและอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าสนใจในช่วงเวลานี้และสังคมก็กำลังพูดคุยกันด้วยนะคะก็คือแนวทางปฏิบัติก่อนหน้านี้ที่ประกาศออกมาจากกระทรวงศึกษาธิการค่ะสังคมก็พูดคุยกันด้วยหลักการและเหตุผลนะคะเพื่อที่จะหาทางเลือกที่สมดุลและเข้าใจกันได้มากที่สุดค่ะดิฉันกำลังพูดถึงเรื่องของหนังสือด่วนที่สุดของกระทรวงศึกษาธิการนะคะที่มีการแจ้งให้หน่วยงานในสังกัดและสถาบันการศึกษาทุกแห่งให้งดจัดงานที่มีบรรยากาศรื่นเริงทุกประเภทเป็นเวลา 1 ปีค่ะโดยลงวันที่ 25 ตุลาคม 2568 หนังสือฉบับนี้ค่ะก็ตามมาด้วยข้อสังเกตของผู้คนในสังคมจำนวนมากนะคะเรียกร้องให้มีการทบทวนด้วยเหตุผลว่าจะส่งผลต่อพัฒนาการและการเรียนรู้ของเด็กๆหรือไม่บ้างก็มองว่านี่น่าจะเป็นโอกาสที่กระทรวงศึกษาธิการเปิดโอกาสให้เด็กได้ทำกิจกรรมผ่านความคิดสร้างสรรค์ควบคู่ไปกับการเรียนรู้พระราชกรณียกิจที่ทรงสร้างไว้ให้เข้าใจถึงคุณค่าและสามารถนำมา ออกแบบในชีวิตของตัวเองได้ด้วยนะคะขอยกตัวอย่างเนื้อหาบางส่วนค่ะคุณผู้ชมของเพจเลี้ยงลูกนอกบ้านค่ะที่ระบุว่าแม้ว่าส่วนตัวจะเห็นด้วยว่าเป็นประเพณีปฏิบัติที่แสดงถึงความอาลัยรักแต่ก็อยากจะให้กระทรวงศึกษาธิการพิจารณาถึงนโยบายดังกล่าวอย่างรอบคอบด้วยเพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างการแสดงความอาลัยกับโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาของเด็กและเยาวชนเพราะว่าในโรงเรียนเด็กๆจำเป็นต้องมีพื้นที่แห่งความสุขและสร้างสรรค์ทั้งการเล่นดนตรีการแข่งกีฬาสีการแสดงละครการจัดงานตามเทศกาลต่างๆที่สำคัญค่ะ หลายงานเด็กๆมีการเตรียมการและซ้อมการแสดงมาตั้งแต่ต้นปีการศึกษาการกำหนดรูปแบบของการไว้ทุกข์ที่งดกิจกรรมรื่นเริงยาวนานถึง1ปี ลดโอกาสการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ในการแสดงความเคารพและอาลัยที่หลากหลายที่สามารถทำได้ผ่านความสุขนะคะอย่างเช่นการเล่นดนตรีที่แสดงถึงการระลึกถึงการจัดงานอย่างเช่นลอยกระทงงานปีใหม่งานสงกรานต์ที่ส่งเสริมงานศิลปะที่พระองค์ท่านให้การสนับสนุนด้วยค่ะ ค่ะ ถ้าจะมองเป็นบวกนะคะว่าฟังเหตุฟังผลกันก็ได้นะคะเพราะว่าหลังจากนั้นนะคะคุณสุเทพ แก่งสันเทียซึ่งเป็นปลัดกระทรวงศึกษาธิการค่ะรวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ออกมาชี้แจงด้วยใจความเดียวกันนะคะอย่างแรกค่ะก็คือกิจกรรมที่ขอความร่วมมือให้งดจัด หมายถึงงานสร้างสรรค์ที่ไม่เป็นทางการและงานบันเทิงที่มีความครื้นเครงนะคะอย่างเช่นงานสังสรรค์ศิษย์เก่างานแสดงความยินดีในวาระต่างๆงานเลี้ยงรับส่งหรือการแสดงดนตรีและคอนเสิร์ตค่ะ ประเด็นที่ 2 ก็คือกิจกรรมที่อยู่ในหลักสูตรการเรียนการสอนกิจกรรมการเสริมหลักสูตรที่จำเป็นต่อการพัฒนาผู้เรียนและบุคลากรก็ยังดำเนินต่อไปได้นะคะส่วนประเด็นที่ 3 ก็คือเนื่องจากว่าอยู่ในห้วงเวลาแห่งความอาลัยค่ะก็เลยขอความร่วมมือให้ใช้ดุลยพินิจพิจารณาถึงรูปแบบและบรรยากาศในการจัดกิจกรรมโดยเน้นถึงความเรียบร้อยความสงบสำรวมเพื่อแสดงความเคารพอย่างสูงสุดนั่นเองแต่สำหรับกิจกรรมกีฬาสีกิจกรรมเสริมทักษะทางวิชาการของนักเรียนหรือแม้กระทั่งกิจกรรมลูกเสือสามารถทำได้ตามปกติค่ะรวมถึงประเด็นการจัดประเพณีฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคีของ4โรงเรียนก็ยังจัดแข่งขันประเภทดังกล่าวได้ตามปกติเพราะถือว่าเป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตรของผู้เรียนค่ะ อีกปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมาก็คือมติครม.ที่กำหนดให้ข้าราชการไว้ทุก1ปีค่ะแต่นายกรัฐมนตรีก็ขอความร่วมมือประชาชนให้งดกิจกรรมบันเทิงรื่นเริงเป็นเวลา 30 วันตอนแรกเนี่ยก็มีคำถามมากมายนะคะโดยเฉพาะกิจกรรมที่ต้องยกเลิกกระทันหันนั่นหมายถึงอาจจะกระทบกับคนในห่วงโซ่อีกจำนวนมากค่ะแต่สุดท้ายแล้วนายกรัฐมนตรีก็ออกมาชี้แจงค่ะและยืนยันว่าไม่ได้สั่งห้ามแต่ขอให้ใช้ดุลยพินิจค่ะ
ก็มีความชัดเจนแล้วนะครับ ทาง สำนักเลขาธิการคณะมนตรีแล้วก็ทาง โฆษกรัฐบาลก็ได้แถลง แล้วนะครับว่าไม่ได้มีการห้ามอะไรจนเกินงามพี่น้องประชาชนนะครับผู้ประกอบการทั้งหลายก็ สามารถใช้ดุลพินิจ ในทางที่ เหมาะที่ควรได้นะครับ
และสิ่งที่ตามมานะคะก็คือหลายกิจกรรมที่ปรับตัวค่ะอย่างคอนเสิร์ตแบ็คพิงค์วงเกิร์ลกรุ๊ประดับโลกนะคะที่มาแสดงในประเทศไทยในช่วงวันที่ 24-26 ตุลาคมพอดีค่ะไม่ได้ยกเลิกค่ะแต่ว่าขอความร่วมมือให้คนดูนั้นสวมชุดสีขาวดำแล้วก็มีกิจกรรมการไว้อาลัยเริ่มก่อนนะคะรวมถึงลดการจุดพลุต่างๆด้วยค่ะ อย่างกรณีของคอนเสิร์ต GOT7 ศิลปินก็เปลี่ยนเป็นชุดสีขาวนะคะและติดริบบิ้นสีดำด้วยเพื่อแสดงความไว้อาลัยหรืออย่างงานลอยกระทงจังหวัดสุโขทัยค่ะทางจังหวัดก็ประกาศเดินหน้าต่อนะคะแต่ให้มีการปรับรูปแบบที่เหมาะสมและงดกิจกรรมบางอย่างนี่เป็นเพียงแค่บางตัวอย่างค่ะที่หยิบยกนำมาพูดคุยกันในวันนี้เพื่อชวนคิดกันค่ะคุณผู้ชมว่าแม้จะมีข้อสังเกตจากบางฝ่ายนะคะว่าคำว่าดุลยพินิจเนี่ยทำให้มันยากต่อการปฏิบัติค่ะแต่ถ้าหากมีการหยิบยกเหตุหยิบยกผลมาพูดกันรับฟังกันอย่างเข้าใจก็น่าจะมีทางเลือกทางออกที่สมดุลให้กับสังคมไทยในช่วงเวลานี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ